สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่ออาจารย์นองนะครับผมเป็นรูปหล่ออาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปีพ.ศ. 2535 รุ่นสร้างวิหารนะครับ องค์นี้เนี่ยมีกล่องนะครับแต่ว่ากล่องเนี่ยของรุ่นนี้นะครับเขามีการสลับกันนะครับ มาตั้งแต่วัดเลยนะครับผม พระเนี่ยจะสร้างเป็น2แบบนะครับผม กิ่งรูปเหมือนหลวงปู่สิทธิชัยเนื้อนวะก็คือหลวงพ่อทวดสิทธิชัยนะครับความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นกล่องที่ไม่ถูกสลับนะครับตอนบรรจุเนี่ย จะเป็นกิ่งรูปเหมือนหลวงพ่อนองนะครับเนื้อนวะ ต่างกันแค่นะครับ คำว่า หลวงปู่สิทธิชัยกับหลวงพ่อนองนะครับผม แต่นี่คือเนื้อนวะปี35อย่างแน่นอนนะครับพระองค์นี้นี่ผมเช่ามาจาก เรียกว่าคนพื้นที่ปัตตานีเลยนะครับผม เป็นเนื้อนวะหายากนะครับ รุ่นสร้างวิหารวัดทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี พิธีพุทธาภิเษก8ตุลาคมพ.ศ. 2535อันนี้ข้อมูลเป๊ะๆถูกต้องนะครับผม แต่กล่องนะครับ ถูกสลับนะครับเพื่อนๆพี่สังเกตว่ากำมะหยี่เนี่ยพอดีเป๊ะทุกอย่างนะครับ แต่กล่องเนี่ยเหมือนปี35คนที่ทำกล่องนะครับเขา ไม่ได้ เขาเรียกว่าจำนวนเนี่ยไม่ตรงกันนะครับก็เลยจะต้องมีการสลับ ฝากล่องกันเกิดขึ้นนะครับผม แต่เป็นเขาเรียกว่า รุ่นสร้างวิหารอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ข้อมูลเป๊ะนะครับผม ข้างในนะครับ ทีแรกเนี่ยผมจะรีวิว ไปแค่พระอาจารย์นองนะครับ จะไม่เอากล่องไปด้วยแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วครับอธิบายลงมาในคลิปนะครับก็จบนะครับไม่มีอะไรมากจะได้กล่องไปด้วยนะครับผม คราวนี้นะครับมาดูกันที่องค์พระนะครับพระนี่เป็น พระรูปหล่อนะครับเนื้อนวะนะครับผม ชัดเจนนะครับว่าเป็นเนื้อนวะนะครับ หลวงพ่อนอง นี่เป็นรูปหล่อเนื้อนวะนะครับผิวสวยนะครับนวะองค์นี้ วัดทรายขาว ปัตตานี นี่นะครับ ปัตตานี ตรงนี้นี่วัดทรายขาว เนื้อนวะแบบชัดเจนนะครับผม เป็นกิ่งนะครับเขย่ากิ่งดังนะครับผม นี่หน้าจันนอง หน้าตาสวยนะครับ ด้านล่างอุดกิ่ง มีการตอกโค้ดด้วยนะครับ นี่ก็ริ้วรอยของการแต่งนะครับ เพราะว่าเป็นพระหล่อช่อเขย่าดังกิ๊กกิ๊กเลยนะครับผม อุดกิ่งสวยนะครับ เล็บก็ยาวเลยนะครับ ไม่ได้ตัดเล็บเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ ชืบก็แท้ทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกอย่างแน่นอน 1,000,000% นะครับ ปีพ.ศ. 2535 รุ่นสร้างวิหารนะครับผม ก็นะครับถ้ารูปหล่อองค์นี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ นวะองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 3,200 บาทนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ ผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ